คราวนี้พอลงมาเสร็จเนี่ยก็ค่อยๆถอยหลังแล้วก็ค่อยๆสะบัดแขนเครนออกไปทางด้านข้าง ค่อยๆลงมาลงในตำแหน่งที่ใกล้เคียงกับที่เราเอายอดพระธาตุไปวางแล้วเราทำงานอยู่ตรงนั้นนะครับก็ยกลงมาพอยกลงมาเสร็จเนี่ย
อืม
คนก็คือเข้ามา
อืม
นะครับ ผมก็บอกว่าให้ระวังยอดที่เป็นทองคำไว้ต้องระวังนะ พอลงมาเสร็จทุกคนก็ตะลึงเลย
อืม
เพราะว่าเป็นยอดทองคำบนยอดของ ยอดฉัตรเนี่ย มีพระองค์แสนผมก็ไม่แน่ใจนะฮะเขาบอกพระองค์แสนองค์เล็กๆเป็นพระยอดตรง
อืม อืม
นะครับ พอวางก็ต้องบอกว่าให้วางยกส่วนนี้ให้สูง ก็หาไม้หมอนมา เอาหมอนมั่งเอาอะไรมั่งก็สอดแล้วก็วางครั้งแรกก็วางกับพื้น พอวางกับพื้นแล้วก็หนุนไม้ให้ดีนะครับ แล้วก็แต่ยังไม่ได้ปลดอะไรนะครับคือยังไม่ได้ปลดไอ้ตัวสายรัด
อืม
ยังไม่ได้ปลด ตอนนั้นก็ให้ชะลอไว้แค่นั้นแล้วก็ดูเสร็จก็ เราก็พยายามถอด ครับอันนี้เราพยายามจะเอายอดฉัตร ครับ เอายอดฉัตรออกเนี่ยใช้เวลา ตั้งแต่เอาลงมาจนถึงนั่นก็เข้าไป 2-3 ทุ่มแล้วประมาณ2 ทุ่มกว่าแล้วนะครับ2 ทุ่มกว่า ตะปูที่จีมยอดฉัตรอยู่เนี่ยกับแกนของยอดพระธาตุเนี่ยซึ่งเป็นท่อนะครับแล้วก็เสียบเอาไว้เนี่ย ติดไว้ด้วยตะปูแค่ตัวเดียวเองนะครับ
อืม
ยาวประมาณน่าจะประมาณนิ้วครึ่งได้นะครับเล็กๆเนี่ยครับตัวเดียวเองครับ ใช้เวลาถอดตรงนี้2 ชั่วโมง
<chuckles>
2 ชั่วโมงครับ
ทำไมครับ
เพราะว่า ตัวแกนยอดฉัตรที่เสียบเข้าไปในท่อเนี่ยนะครับท่อที่รับตัวยอดฉัตรเนี่ย มีตะปูตัวนี้เสียบไว้
อืม
แล้วแน่นมากเลย
อืม
แล้วก็ผมเข้าใจว่าตรงที่เป็นท่อที่เสียบเอาไว้เนี่ยก็ มีสารที่มันอาจจะเป็นกาวครับ
อืม
เสียบเข้าไปไว้ด้วยเพื่อยึดให้แน่นนะครับ เราถอดตัวนี้ ถอดไม่ว่า จะหาวิธีถอดยังไงก็ค่อนข้างจะยุ่งยากมากแต่ในที่สุดแล้วเราก็เอาตะปูออกมาได้ แต่ก็ยังถอดตัวยอดฉัตรออกจากตัวแกนยอดเนี่ยไม่ได้
อืม
นะครับแน่นมาก แน่นมากก็คราวนี้ทางบริษัทเครนเขาก็รีบกลับไปส่งคนลูกน้องกลับไปเอาเครื่องมือประแจอะไรต่างๆมา ครั้งแรกเนี่ยเอามาก็ใช้ประแจตัวเดียวแรงคนคนเดียวงัดก็ไม่ออก เรา ผมดูแล้วผมบอกผมก็เลยเสนอว่าถ้างั้นลองให้ทำให้มันขยาย ด้วยการเป่าความร้อนเข้าไปแล้วก็ไปเอาแก๊สมาเป่าให้ร้อนเพื่อให้ขยายตัว
อืม
ก็ปรากฏว่าก็ถอดไม่ได้อีก
อืม
ครับถอดไม่ได้อีกจนใช้เวลาค่อนข้างนานมาก ผมก็ บอกว่าถ้าไม่ได้จริงๆเนี่ย ต้องตัดแล้วล่ะ ต้องตัดท่อที่เป็นแกนท่อ บังเอิญนะครับบังเอิญว่ามีผู้ชายคนหนึ่ง น่าจะเป็นข้าราชการด้วย บอกว่า อย่าเพิ่งตัดได้ไหม ขอร้องว่าอย่าเพิ่งตัดเดี๋ยวผมขอลองก่อน พอดีแกไปเห็นไอ้ประแจอีกตัวหนึ่ง ทีนี้ตัวประแจพอได้สองตัวตัวใหญ่ๆช่วยกันงัดคนละข้าง ก็หมุนออกครับ หมุนออก ผมบอกค่อยๆทำนะครับเพราะว่าแกนเนี่ยเราไม่รู้ว่าตันหรือไม่ตัน เดี๋ยวแกนมัน ถูกบีบแน่นเกินไปมันจะหัก มันจะกรอบตรงนี้จะหักก็ปรากฏว่าก็ถอดออกจนได้